สวัสดีตอนเช้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับเช้าวันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยรากฐานแห่งความเชื่อของคริสเตียนชุดที่ 9 รู้จักยุคสุดท้าย EP ที่ 103 ราชอาณาจักรยุคพันปี ให้เรามาอ่านวิวรณ์บทที่ 20 ข้อที่ 4 ถึงข้อที่ 6
ข้าพเจ้าเห็นบัลลังก์หลายบัลลังก์และผู้ที่นั่งอยู่บนนั้นได้รับมอบอำนาจในการพิพากษาข้าพเจ้าเห็นดวงวิญญาณของคนทั้งหลายที่ถูกตัดศีรษะเพราะการเป็นพยานถึงพระเยซูและเพราะพระวจนะของพระเจ้า พวกเขาไม่ได้บูชาสัตว์ร้ายหรือรูปของมัน และไม่ได้รับเครื่องหมายของมันไว้ที่หน้าผากหรือที่มือของเขา เขาทั้งหลายกลับมีชีวิตขึ้นอีกและครอบครองร่วมกับพระคริสต์เป็นเวลา 1,000 ปี ส่วนคนอื่นๆที่ตายไปแล้วไม่ได้กลับมีชีวิตขึ้นอีกจนกว่าจะครบ 1,000 ปี นี่แหละคือการเป็นขึ้นจากตายครั้งแรก ใครที่มีส่วนในการเป็นขึ้นจากตายครั้งแรกก็เป็นสุขและบริสุทธิ์ ความตายครั้งที่สองจะไม่มีอำนาจเหนือเขาทั้งหลายแต่เขาจะเป็นปุโรหิตของพระเจ้าและของพระคริสต์และจะครอบครองร่วมกับพระองค์ 1,000 ปี
พี่น้องครับสัจธรรม เรื่องยุคพันปี เป็นเรื่องที่สลับซับซ้อน ใน โอวสารศาสตร์ นี่เป็นหัวข้อสลับซับซ้อนในระบบศาสนาศาสตร์ ฉะนั้น มีความคิดเห็นที่ต่างๆนานา เช่นว่ากว่างพันปีพระเยซูคริสต์จะเสด็จมากว่างพันปี ในนี้ก็แบ่งเป็นสองคณะอีก กว่างพันปี แบบประวัติศาสตร์ กว่างพันปีแบบยุคสมัย และอีกคณะหนึ่ง หลังพันปีพระเยซูคริสต์จะเสด็จมาหลังพันปี และคณะสุดท้ายเป็นคณะไม่มีพันปี หมายความว่าเวลานี้ก็เป็นพันปีแล้ว และพระเยซูคริสต์ จะมาเมื่อถึงเวลา พี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาแบ่งปัน เรื่องพันปีนี้หนึ่ง ที่มาของพันปีในพระคัมภีร์ มาจากเลวีนิติบทที่25ข้อ1ถึงข้อที่34เพราะในอิสราเอลนั้น พระเจ้าให้เขามีวันสะบาโต6วันทำงานวันที่7ให้เขาพักผ่อน และทำอย่างนี้ไป6ปีและปีที่7ปีเป็นปีสะบาโต ทั้งคนทั้งที่และทั้งวัวควายก็ต้องหยุดทำงาน1ปี และไปอย่างนี้7ครั้งก็คือ7 7 49ปี และเมื่อถึง49ปีปีที่50จะเป็นปีแห่งความโปรดปราน ปีแห่งความโปรดปราน พี่น้องครับปีนั้น ก็เรียกว่าปี77และบวกอีก1ปีกลายเป็นปีแห่ง ความโปรดปราน ของพระเจ้า แล้วก็เราก็สามารถเรียกอีกว่า เป็น ปีสะบาโตสอง หรือว่าทวีคูณ เพราะในปีแห่งความโปรดปรานนี้ ปีที่49ก็พัก1ปีแล้วแล้วก็มาพักอีกปีที่50หมายความว่าได้พักต่อกัน2ปี ฉะนั้น จึงเรียกว่าปีแห่งความโปรดปราน เพราะพระเจ้าจะอวยพร และเป็นปีแห่งศักดิ์สิทธิ์ในข้อที่10เป็นปีที่พระเจ้าจะอวยพร ทวีคูณ ใน บทที่25ข้อที่21ถึงข้อที่22 2จุดประสงค์ของพันปี1พันปี ปีแห่งความโปรดปราน นี้เป็นปีที่ทุกๆคนรอคอย เพราะบางคน ตลอดชีวิตเจอหนึ่งครั้ง ถ้าบางคน ตอนที่ เขาเป็นหนุ่ม ได้เจอปีแห่งความโปรดปราน แล้วในชีวิตของเขาอาจจะได้เจอสองครั้ง บางคน อาจจะชีวิตยืนยาว จริงๆอาจจะเจอปีแห่งความโปรดปรานสามครั้ง แต่นี่เป็นเรื่องคนที่ได้เจออย่างนี้เป็นคนที่น้อยมาก 2จุดประสงค์ของปีแห่งความโปรดปราน หมายความว่าจะประกาศอิสรภาพ ในเวลานั้นผู้ที่ถูกขายเป็นทาส ที่ดินที่ถูกขายไป เมื่อถึงปีแห่งความโปรดปราน เขาได้เป็นอิสระ และที่ดินที่เขาขายแล้วก็จะหลุดออกมาจากมือของผู้ซื้อ ใน บทที่25ข้อที่25และในข้อที่10พี่น้องครับ ในที่นี้ จะประกาศ อิสรภาพ ให้กับผู้ที่เป็นทาส ประกาศอิสรภาพที่ดินที่ถูกขาย2นี่เป็นปีที่อยู่การเพาะปลูก2 ปี ในข้อที่11และพระเจ้าจะอวยพรเขา ให้เขากินที่ออกจาก ที่ดินโดยธรรมชาติ แต่ในข้อที่21ถึง22บอกว่าพระเจ้าจะอวยพรเขาทวีคูณ เพื่อให้มนุษย์ได้พักผ่อน เต็มที่ ให้ ที่ดินได้พักผ่อนเต็มที่และสัตว์เลี้ยงก็ได้พักผ่อน ฉะนั้นนี่เป็นปีแห่งความโปรดปราน ทุกคนรอคอยและทุกคนหวัง สามใหญ่ เรามาแบ่งปันเรามาดู ปีแห่งความโปรดปรานสามประเภท ประเภทที่หนึ่ง ปีแห่งความโปรดปราน ที่แท้จริง คือเลวีนิติบทที่25ข้อ1ถึงข้อ34นั่นคือปีแห่งความโปรดปรานที่แท้จริง 2ปีแห่งความโปรดปรานในฝ่ายจิตวิญญาณ ในลูกาบทที่4ข้อที่18ถึงข้อที่21เมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จออกมาทำราชกิจของพระองค์ พระองค์ได้เข้าไปในธรรมศาลาและพระองค์ประกาศในที่นั้นว่า คนยากจน มีข่าวประเสริฐประกาศให้กับเขา ในสมัยก่อนปีแห่งความโปรดปรานเป็นข่าวดีสำหรับคนยากจนเพราะได้ปลดปล่อย ได้อิสรภาพ และได้คืนในสิ่งที่ ตรงที่ดินของตนเอง แต่ปีแห่งความโปรดปราน ของพระเยซูคริสต์คือให้ผู้ที่ รู้สึกบกพร่อง และยากจนในฝ่ายจิตวิญญาณจะได้ ชีวิตจะได้มั่งคั่ง ในฝ่ายวิญญาณ 2. ผู้ที่ถูกจับเป็นเชลยจะถูกปลดปล่อย กิจการบทที่26ข้อที่18พระองค์ใช้ อัครทูตเปาโลออกไปเพื่อไปเปิดตาเปิดใจ และให้คนที่ได้ฟัง หลุดพ้นจากอำนาจของมารซาตาน 3. ให้ตาของเขาได้เปิด พี่น้องครับใน2โครินธ์บทที่4ข้อที่4บอกว่าซาตานได้ทำให้ตาฝ่ายวิญญาณของมนุษย์บอดไป ไม่สามารถที่จะแบ่งแยกอะไรเป็นสิ่งที่แท้จริงอะไรเป็นสิ่งที่เทียมเท็จ แบ่งแยกไม่ออก ฉะนั้น เมื่อข่าวประเสริฐของพระองค์มาถึง ตาใจถูกเปิดก็จะรู้ว่าอะไรคือสัจธรรมที่แท้จริง อะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่เทียมเท็จอะไรเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้าง มันจะแบ่งแยกออก 4. ผู้ที่ถูกจำจอง ก็จะได้รับอิสรภาพ พี่น้องครับชาวยิวได้ตกอยู่ในอำนาจของธรรมบัญญัติ ในคาลาเทียบทที่5ข้อที่1แต่ในพระเยซูคริสต์ได้รับการปลดปล่อย 3. ปีแห่งความโปรดปราน ทั้งเป็น รูปธรรมและทั้งฝ่ายวิญญาณ นี่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ หมายความว่า พระองค์จะกลับมาปกครองยุคพันปีนั้นเป็นโลกปัจจุบันของเรา และผู้ที่ปกครองคือพระเยซูคริสต์ เป็นพระเจ้าฝ่ายวิญญาณ และพวกเรา ที่ได้ตายแล้วฟื้นขึ้นมาและคนที่เป็นอยู่ถูกเปลี่ยนแปลงร่างกายกลายเป็นกายทิพย์เหมือนกับทูตสวรรค์ ฉะนั้นสามารถที่จะ ไปมา สามัคคีธรรมกับคนในโลกนี้ และสามารถที่จะพูดคุยกันได้และสามารถที่จะปกครองได้ เรื่องนี้เป็นไปได้ ให้เรามาดูเหตุผลหนึ่ง เมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมเอวาอยู่ในสวนเอเดนพระเจ้าสามารถไปมาหาสู่กับอาดัมเอวา ในปฐมกาลบทที่2และบทที่3 2เมื่อพระเยซูคริสต์ มาบังเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ได้อยู่ ในท่ามกลางมนุษย์ ยอห์นบทที่1ข้อที่14 3นี้สำคัญมาก เมื่อพระเยซูคริสต์ฟื้นคืนพระชนชีพในเวลานั้นพระองค์มีกายฝ่ายวิญญาณแต่พระองค์สามารถที่จะอยู่กับสาวกของพระองค์40วัน ถ้าสามารถอยู่ได้40วันก็อยู่ต่อไปหรืออยู่พันปีหรือมากกว่าพันปีก็ไม่มีปัญหา ฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายครับ สักวันหนึ่งทางมิกชน ได้กายใหม่ สามารถที่จะร่วมกับพระองค์ปกครองโลกนี้ 4ในวิวรณ์บทที่11ข้อที่15ในที่นั้นบอกว่าแตรที่7ได้เป่า โลกนี้กลายเป็นราชอาณาจักรของพระคริสต์ ฉะนั้นพี่น้องครับ แตรที่7สิ้นสุด เรื่องนี้ก็เกิดขึ้น เพราะแตรที่7รวมไปถึง7ครั้ง 5ในพระคัมภีร์ ได้พยากรณ์ไว้ว่าสักวันหนึ่ง โลกแห่งสันติ จะมาถึง อิสยาห์บทที่2ข้อ2ถึงข้อ4อิสยาห์บทที่11ข้อ1ถึงข้อ4บทที่65ในข้อที่25ในเวลานั้น มนุษย์ สัตว์ ทั้งหลายก็จะอยู่อย่างสันติ อยู่เหมือนอย่างสวนเอเดน เวลานั้นไม่มีสงคราม เพราะ พระเมสสิยามาครอบครองโลกนี้ ฉะนั้นโลกนี้จะมีช่วงหนึ่งเป็นสันติจริงๆสิ่งที่ได้สูญหายในสวนเอเดนในเวลานี้ทุกอย่างจะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง 6ในยุคพันปี คนที่ ตายในอายุ100ปีก็ยังถือว่าทารก ยังถือว่าเด็ก ทำไมครับเพราะเวลานั้น ชีวิตจะยืนยาวเหมือนกับสมัยสวนเอเดน และก่อนที่จะน้ำท่วมโลก ในเวลานั้น คนมีอายุ900กว่าปี พี่น้องครับ สักวันหนึ่ง วันนี้ก็จะมาถึงอีกครั้งหนึ่งในอิสยาห์บทที่65ข้อที่20 7 ถ้าเราเปรียบเทียบ1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ14ถึง17 1โครินธ์บทที่15ข้อ50ถึง54เมื่อเปรียบเทียบกับวิวรณ์บทที่20ข้อ4ถึงข้อ6ใน ที่นั้นการฟื้นคืนชีพน่าจะเป็น อย่างเดียวกัน ถ้า คนที่บอกว่าไม่มีพันปีตีความว่า บทที่20ข้อ4ถึงข้อ6ต้องตีความแปล ความหมายฝ่ายวิญญาณ เชิงสัญลักษณ์ ถ้าอย่างนั้น1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อ14ถึง17และ1โครินธ์บทที่15ข้อ50ถึง54คงตายจะฟื้นคงที่อยู่จะเปลี่ยนแปลง จะตีความอย่างไร วิวรณ์บทที่11ข้อที่15โลกนี้กลายเป็นราชอาณาจักรของพระคริสต์จะกลายเป็นอย่างไร พี่น้องครับไม่ว่าจะอย่างไรไม่ว่าเราอยู่ในจุดยังไหนก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะ ยุคประวัติศาสตร์มันค่อนข้างสลับซับซ้อน แล้วแต่เราคิดว่าการอธิบายของเราเราอธิบายได้และเรารู้สึกว่าสบายใจกับ การอธิบายอย่างนั้น ก็ไม่เป็นไรนะครับพี่น้องครับเพราะ เรื่องประวัติศาสตร์ไม่ว่าเราจะอธิบายอย่างไร ไม่สามารถกระทบกระเทือนต่อ หลักความเชื่อ พื้นฐานที่สำคัญที่เด็ดขาด และไม่มีผลกระทบต่อเรื่องความรอดฉะนั้นพี่น้องครับเราเปิดใจให้กว้าง ที่จะรับฟัง ความคิดเห็นที่ต่างกัน เพราะ ที่ผมแบ่งปันนี้ก็หนึ่ง ใน ความเข้าใจของผมเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าจะอย่างไรเรารู้ว่าพระคริสต์เสด็จกลับมา ไม่ว่าจะอย่างไรให้เรารักพระเจ้าและปฏิบัติ รับใช้พระองค์รอคอยพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกๆท่านนะครับอาเมน